สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tawan Sakura กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรา อยู่กันในเกม Mini World Block Art นั่นเองวู้ฮู้ซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมารีวิวบ้านที่เราสร้างเอาไว้นะครับ แต่ขั้นแรกต้องไปดูก่อนว่า เขาทำอะไรกันไว้มั่งนะไม่ใช่บ้านเรานะอันนี้ เป็นบ้านคนอื่นเด้อ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าพัดลมบ้านเราดังมากนะครับ คืออะไร อ๋อ นี่คือส่วนในบ้านเรานะจ๊ะ อ่ะ ให้เราไปไหนอ่ะ โอเค เราจะต้องตามลูกศรไปก่อนเนาะ อึ๊บ อึ๊บ โอเค นี่หวัดดีลุง ที่นี่คุณสามารถซื้อเมล็ดพันธุ์สำหรับเพาะปลูกและไข่สัตว์เพื่อเลี้ยงการขยายบ้านของคุณ เริ่มต้นด้วยการปลูกพืช ซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวสาลี3เมล็ดจากพ่อค้าฟาร์มฟรี โอเค โอเคจ้า ฉันจำได้ว่าฉันเคยมาซื้อที่นี่ไปแล้วนะ ถูกไหมทุกคน ฉันจำได้ว่าฉันเคยมาซื้อแล้วนะจ๊ะ เอ้ยฉันจำได้ว่าฉันเคยมาซื้อแล้วอ่ะไปไหนต่อ อ๋อมาพรวนดิน โอเค มาพรวนดินนะจ๊ะ คือทุกคนลองเงียบหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยนะ ขอตัดนะ นี่นะครับในเกม mini world block art ก็จะมีการทำอยู่นะ เราชื่อว่านายที่แขนะครับ โอเคไหมทุกคนนี่ ขั้นแรกเราสร้างอันนี้เอาไว้นะครับนี่ เล่นเดียวเลยนะจ๊ะ ก็คือว่าเพื่อนเรานะจ๊ะ เพื่อนเราเขาชื่อเมฆนะจ๊ะ เขาชื่อเมฆเดี๋ยวนะ เหมือนอันนี้จะทะลุได้ปะ เฮ้ยอย่าบอกนะฉันลืมสร้างหลังคาข้างบน นั่นไง นั่นไง ชัดเจนเลยนะคะ โห ชัดเจนเลยทุกคน ใช่ไหม หรือฉันปิดหมดแล้ว ปิดหมดแล้วดิ ใช่ปะ แม่เจ้า ฉันลืมปิดเหรอ ทุกคนแป๊บนึงนะ เน่ ฉันลืมปิดเหรอเนี่ย ก็ไม่ลืมนี่โอเค นี่ ทุกคนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตตัดตรงนี้นะครับนี่ทุกคนบางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยวันนี้พี่ตะวันมาทำอะไรเนี่ย ก็จะมารีวิวบ้านในเกม mini world block art กันนั่นแหละทุกคน เนี่ยก็คือว่าอาจจะมีสัตว์บางตัวที่หายไปมั่งนะ นี่หน้าบ้านเราจะมีแบบพวกสัตว์ขี่นะจ๊ะก็จะเป็นนกกระจอกเทศบ้างนะจ๊ะ ไดโนเสาร์นะจ๊ะไดโนเสาร์นี่มีเยอะนะมีเยอะอยู่มีเยอะอยู่ มีเยอะมีเยอะมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาสอนจับสัตว์ในเกม Mini World นะจ๊ะนี่ทุกคนดูหมีขั้วโลกสิจ๊ะหมีขั้วโลกนี่น่ากลัวมากๆเลยนะจ๊ะ แต่น้องเชื่องนะนี่ก็คือโบลิ่งนะจ๊ะโบลิ่งที่กระโดดได้สูง สูงมากๆอ่ะทุกคนลองดูนะอ่ะกระโดดไม่ได้ออกติด โบลิ่งอยู่นี่ก่อนนะลูกเดี๋ยวว้าย ทุกคนเราเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือแบบชอบติดอะไรเนี่ยชอบติดสัตว์อ่ะ นี่บางคนก็อาจจะถามว่ากรงนี้พี่ตะวันเลี้ยงอะไรไม่มีนะจ๊ะ ไม่มีก็คือว่า ยังไม่ได้เลี้ยงสัตว์อะไรนะจ๊ะ พรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะเลี้ยงสัตว์ตัวใหม่เนาะ ไปทุกคนเข้าไปกันเลยคลิปนี้ก็จะแบบยาวนิดนึงนะทุกคนนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นพวก กล่องสมบัติที่เราเอาไว้เก็บนะจ๊ะเก็บเอาไว้เผื่อว่าเอ้ยวันไหนที่เราต้องการใช้เราก็มาใช้ได้อะไรประมาณนี้เนาะ คือเราเก็บของทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้นะจ๊ะนี่เห็นไหมมีขั้วโลกมาอีกแล้วไดโนเสาร์นี่ก็ของเมฆนะจ๊ะของเมฆเลย3ตัวหมดเลยนะจ๊ะ3ตัวนี้จะเป็นของเมฆนะจ๊ะทุกคนอาจจะสงสัยว่าพี่ตะวันเมฆคือใครหรอคะเมฆก็คือยูทูบเบอร์1คนนะจ๊ะเขาชื่อว่า ช่องอะไรรู้ไหม ตะวันไทยนะคะตะวันไทยแต่ทุกคนอย่าเกิดกระแสดราม่าว่าพี่ตะวันเขาสร้างช่องเหมือนพี่ตะวันพี่ตะวันไม่ว่าหรอไม่ว่านะจ๊ะเพราะว่า เรารู้จักกันในเกมนะจ๊ะก็เลยแบบ ไม่ค่อยอะไรกันมากมายนะจ๊ะ นะจ๊ะก็คือบางทีนางก็งอนและนางก็ ออกจากเกมไปเลยนะจ๊ะ <laughs> แล้วฉันก็ต้องมีการโทรตามมั่งนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นรังผึ้งที่แบบ เต็มนะจ๊ะแต่เมฆนางไม่เก็บนะจ๊ะทำไมนางไม่เก็บอะหรอ นางขี้เกียจค่ะทุกคนค่ะบอกเลยค่ะนางขี้เกียจมากเวอร์ นี่ผีเสื้อมาต้อนรับคนดูหน่อยเร็ว ใครทำอ่ะทุกคนโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมฉันตกหลุม ผีเสื้อทุกคนผีเสื้อหายหมดเลยอ่ะคนมีแต่ผึ้งอย่างเดียวเลยอ่ะ น่าเอาจริงๆนะทุกคน เราไม่ได้อยากจะเลี้ยงผึ้งไว้ในห้องนี้เอาจริงๆห้องนี้มันเคยเป็นห้องผีเสื้อนะจ๊ะแต่ว่าผีเสื้อมันหลุดออกไปไม่ได้หลุดหรอกมันตายมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ มันอาจจะนี่ก็ได้นี่ก็จะเป็นห้องของหิ่งห้อย แต่หิ่งห้อยก็หายไปเหมือนกันเลยทุกคน หายไปหมดเลยก็เลยกลายเป็นกรงเปล่านะจ๊ะ ก็คือต้องขออภัยด้วยจริงๆนะคือแบบสัตว์ในเกมเนี่ย มันฆ่าได้ไงทุกคน แล้วต้องฆ่ามัน ตายครับ <laughs> นี่เราก็จะได้เหล็กในมาด้วยนะทุกคนเอามาคาบของได้ เนี่ยเมฆเราสร้างได้แบบ งดงามมากนะจ๊ะนี่ก็คือบ่อปลานะจ๊ะคือบ่อปลามีทุกอันเลยนะจ๊ะทุกคนมีทุกชั้นเลยนะจ๊ะยกเว้นชั้น3นะจ๊ะคือบอกเลยว่ารีวิวบ้าน3ชั้นในเกม mini world block art นั่นเองนะครับ ก็คือขอบอกอย่างนี้เลยนะจ๊ะว่ามันสวยมากละซึ่งเมฆนางลืมเก็บ น้ำผึ้งหรือเปล่า ไม่มาเก็บสักทีมาเก็บได้แล้วแม่ถ้านายเห็นคลิปนี้มาเก็บน้ำผึ้งในฟาร์มพวกเราเลยนะไม่ไหวแล้ว น้ำผึ้งเยอะเกินเดี๋ยวผึ้งก็ไม่มีเก็บน้ำหวานแล้วโอ้โหทำไมมันขึ้นยากจังเลยทุกคน ขึ้นยากมากกว่าต้องขอทุบนะ ทุบออกก่อนโอเคนี่ไงขึ้นง่ายขึ้นแล้วนะจ๊ะ คือต้องทุบออกใช่ไหมโอเคเนี่ยก็ให้ทุบ ก็ไม่มีทางเลือกแล้วล่ะทุกคนนะจ๊ะ เพราะฉันต้องทุบทิ้ง หมดเลยนะจ๊ะ นะจ๊ะคือขั้นตอนนี้นะจ๊ะก็คือว่าทุกคนอาจจะเห็นว่าพี่ตะวันคลิปมันจะยาวหรือเปล่าเนี่ยโอ้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคนก็คือเดาๆเอากันนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นชั้นที่3นะโอ้ยติด เมฆอย่างนั้นแหละนี่ก็จะเป็นชั้นที่3ที่ เราคิดว่าสร้างยากที่สุดนะจ๊ะก็คือเมฆเขียนว่าห้องอาหารตรงนี้นะจ๊ะเนี่ย ทุกคนเห็นไหม เนี่ยเอ้ยดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนี่ทุกคนเนี่ยตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะ เดี๋ยววงให้ดูนะจ๊ะอันเนี้ยทุกคนเห็นปะคือตอนนี้8นาทีแล้วนะจ๊ะ ต้องด่วนเลยนะจ๊ะโอเคมา8นาทีคือเขาห้ามอัดเกิน10นาทีนะจ๊ะมาคือเราโอ้ยเนาะ ไปอย่างรวดเร็วนะจ๊ะนี่ก็จะเป็นโอ้โหเมฆสร้างตู้เย็นได้ด้วยนะจ๊ะทุกคนเมฆเก่งไหมล่ะเนี่ย นี่คือฉันเหรอ เมฆไหนอะตู้เย็นเธอ นี่เหรอตู้เย็น ไม่มีของเลยทุกคน เนี่ยคือแบบเราก็จะไปอย่างรวดเร็วเลยนะนั่นคือโต๊ะคราฟนะจ๊ะที่เห็นอยู่ข้างๆแบบข้างๆแบบริมสุดอะนี่ข้างในนั้นห้องครัวนะจ๊ะส่วนพวกนี้นะน้ำแดงไหนว่าน้ำแดงเมฆโอ้โหนี่ไม่ใช่น้ำแดงนะเมฆนี่มันน้ำแตงโม นะจ๊ะนี่ทุกคนดูสิเป็นยังไงเป็นแผงเลยนะจ๊ะส่วนพวกนี้ก็จะเป็นเหมือนโรงอาหารนะจ๊ะนี่แล้วตรงนี้ก็มีไดโนเสาร์กับหมีขั้วโลกเอาไว้โชว์เผื่อคนดูแบบอยากดูนอนๆกันนะจ๊ะโอเคงั้นสำหรับวันนี้ช่อง Tawan Sakura ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกดลาจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่เราลงคลิปใหม่ๆจะได้แจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของทุกท่านนะครับงั้นสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนบอกเลยนะจ๊ะวันนี้งดซากุระ1วันนะจ๊ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำจ้าบ๊ายบายอย่าลืมนะจ๊ะ Q&A จ้า